ตี้หันอยู่นี่ก็คือต้น syngonium pink flecked ตี้ปุ้ยปลูกเอาไว้ในกระถางพลาสติกขนาด 4 นิ้วเจ้า ตี้ปุ้ยจะมาเปลี่ยนกระถางในวันนี้ก็เพราะว่ามีอีกสาเหตุหนึ่งตี้จะต้องทำ นั่นก็เพราะว่าเขามียอดเลื้อยยาว แล้วก็มีโอกาสตี้จะเลื้อยเร็วตวย จึงจ๋ำเป๋นจะต้องทำหลักหื้อเขาไต่ละเจ้า หลักตี้จะนำมาปักวันนี้ก็จะเป๋นหลักเล็กๆ ตี้ทำเองจากก้านลูกโป่ง แล้วก็นำมาพันด้วยเจือกป่านแบบนี้เลยเจ้า กระถาง 4 นิ้วแบบนี้ก็จะเพิ่มไซส์มาเป๋นกระถางพลาสติกขนาด 6 นิ้วแบบนี้เจ้า เสร็จละเจ้า และนี่ก็เป๋นวิธีก๋านเปลี่ยนวัสดุปลูก เพิ่มไซส์กระถาง และปักหลักไม้เลื้อยหื้อกับต้น syngonium pink